สลังเฮโยขอบคุณค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับรักแร้จ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหมือนเป็นแหล่งรวมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เลยจ๊ะ
บ้าเหรอ
<laughs> ดำปึ๊ดเลยเนี่ย
เอาเหรอดำเหรอเธอทำลายความมั่นใจฉันได้ไงวันนี้เราไปซื้อผ้ากันดีกว่าอย่าสนใจจักรแล้ไปซื้อผ้ากัน
รักแร้ดำอย่างนั้นยังกล้าออกจากบ้านอีกนะ
ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าจักรแล้จะดำขนาดนี้แต่เรามาซื้อผ้าอันนี้อันนี้คือดีร้านนี้พ่อค้าใจดีด้วยนะคะตัดตัดบ้างแถมแถมบ้างนะคะถ้าไม่แถมวันไหนกูก็ด่าตัดชุดพรีเวดดิ้งเองมาหาผ้านี่เห็นไหมเอาอันนี้ดีกว่า ร้อนจังเลยอ่ะ
โอ้โห
คุณวิทย์แอบถ่ายอีกแล้วว่าเธอคิดว่าเนี่ยผ้าเนี่ยห้าเมตรจะพอไหมห่อ MadamPam
พอไม่พอไม่รู้แต่เห็นรักแร้เธอแล้วกลัวสีรักแร้ตกใส่ผ้าจังเลยจ้ะ
เธออย่าทักบ่อยที่ฉันอาย นี่ซื้อเลยค่ะเมตรละ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทไม่เกินร้อยผ้าแท้เอ้ยผ้าเทียมผ้าตาลีด้วยนะ หน้าที่ของผัวที่ถูกตามกฎหมายถูกต้องก็ต้องถือไปดีนะไม่บ่น
น่ารำคาญชะมัดฮะอะไรนะ
อะไร
ไม่ได้ว่าอะไรนี้
เธอจะมาบ่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้พูดอะไรสักคำเดียวเลย
ยังไม่ได้พูดเหรอ
ใช่ไป
แล้วที่ออกมาเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เธอน่าจะหูฝาดน่าจะเสียงประชาสัมพันธ์ตามสาย
เหรออยากได้สีแดงอ่ะไม่มีสีแดง
อืม
ดูก่อน
เวลาไปทำธุระกับผัวเนี่ยครับเดินแป๊บเดียวด่าเช้าด่าเย็นที่ตัวเองมาเที่ยวเนี่ยเดินมาซื้อของของตัวอะอะไรเหรอ
บ่นทำไม
ไม่ได้พูดอะไรสักคำเดียวเลยจ้ะ
ได้ยินนะ
เสียงยุงหรือเปล่าจ๊ะ
กระแสจิตเจนสัมผัสได้ค่ะ สวยเนาะสีแดงนี้เนาะ
อืม
อุ้ยอย่าถ่ายจักรแล้สิ ดำไม่พอเหม็นเขียวด้วยหรือเปล่าพ่อค้าหนีไปเลยค่ะ
ตัวเธอก็เล็กนิดเดียวเอาทำไมตั้งสามเมตรละจ๊ะ
อ๋อโอ้โหค่ะกลัวช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดนะคะต้องซื้อห่อให้มิดค่ะบอกแล้วไงว่าอย่าถ่ายจักรแล้
อืม อืม ยังไม่ทันถ่ายเลย
อ๋อเหรอคิดไปเอง รู้แล้วว่าจักรแล้ดำ เนี่ยพ่อค้ายังบอกเลยพูดกับเมียพูดได้เพราะๆหน่อย
เอ้ยฉันยังไม่พูดคำหยาบสักคำเดียว
เธออยากกระโชกโคกฮากค่ะ
โอ้โห
มึงมึงเอาอันนู้นมาก่อน
อะไร
อันนี้ อันนี้แดงไปเดี๋ยวมันจะแซ่บเกินเราอยากจะมีความหวานๆนิดนึงอย่าซูมจักรแล้
<laughs> เมียฉันถือของเองด้วยดีใจจังเลยฉันจะได้เดินสบายๆ
เอาไปถือด้วยค่ะ
<laughs> นี่มาสำเพ็งกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยจะปิดหมดแล้วเนี่ย
ถ้าปิดก็ไม่ต้องขายกูค่ะ
เออ
อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ปิดไปค่ะ
ที่ไปทำงานกับผัวนะร้อนกูเหนื่อยกูลำบากที่ตอนนี้เดินเที่ยวนะที่ร้อนๆไม่บ่นสักคำ หาว่าอะไรจ๊ะ
อย่าซูมจักรแล้ แต่ตั้งแต่ฉันเดินมาเนี่ยไม่มีใครเลยนะที่ไม่ทักว่าฉันสวยแฟนคลับขอถ่ายรูปเราก็ต้องแสดงความรักให้แฟนคลับเห็น
โอ้แล้วรักแร้ดำอย่างนั้นยังกล้าโชว์อีกเหรอจ๊ะ
ดำเหรอ ดำเหรอตรงไหน อายจักรแล้ดำเหรอคะ
ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไม่เท่าไหร่เท่ากับดำ
มาตอนเย็นๆอย่างนี้ก็ดีนะจ๊ะคนไม่แออัดดีจ้า
ใช่บางร้านเนี่ยก็อยู่บางร้านก็เจ๊เล้งเซ้งหมดแล้วนะคะ <laughs> เล้งจุงหมดแล้วค่ะ เนี่ยพอเดินมาแล้วเขาก็ขอถ่ายรูปเบื่อจังเลยอะพี่ดังไหมคะ
ดังมาก
ดังใช่ไหมคะ <laughs> ดังทั้งตลาดเลย
อุ้ยตัวจริงสวยมากเลย
อ่าเราต้องซาลังเฮโยเอ่อจักรแล้ดำไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรมองข้ามได้
คุณแม่สวยมาก
บอกไม่ให้ตูมก็ยกจังเลย
ยกจักรแล้ได้ไง อย่าซูมจักรแล้บอกแล้วอย่าซูม
ได้แล้วยัง
ไม่กลัวมาดามก็ชนมาเลย
สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะเนี่ยเห็นป้าเมียคนชมว่าสวย
ฮะ
สวยจริงแหละ เราเป็นคนที่เชื่อคนง่าย
อืม
ธรรมดาเนี่ยเลือกสีผมกับสีคิ้วให้ใกล้เคียงกันแล้วฉันต้องเทียบกับจักรแลปะ ฮะ
เอาดำที่สุดในร้านมาเลยครับห้าอัน
ดำสุดเลยเหรอจักรแล้ฉันสีอะไรอ่ะ
<laughs> ยังจะกล้าถาม
<laughs> สีนี้ได้ปะ
ได้
เออเอาอันนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
<laughs>
เปิดน้องเลยค่ะเอาหลวงเจ๊สวัสดีค่ะ <laughs> ฉันจักรแล้ดำทำไมเธอไม่เคยบอกฉันเลยอะ
ขอโทษด้วยนะที่ฉันไม่กล้าบอกเธออันนี้เอาไป
อะไรอะ
อินทินี่จะทำความสะอาดจักรแร้จะได้ไม่ดำแบบนี้
เหรอเดี๋ยวลองใช้แล้วมาดูกันค่ะและวิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะอิทิมี่นะคะฉีดลงบนสำลีค่ะ ลูบค่ะที่จักรแล้ทุกวันนะคะวันละหนึ่งครั้งหรือเช้าเย็นก็ได้กำจัดกลิ่นและปรับสภาพสีผิวและก็ทำความสะอาดอย่างอ่อนโยนนะคะไม่ว่าจะเป็นคราบของลูกกลิ้งและความหมองคล้ำนะคะก็จะค่อยๆผลัดและก็กระจ่างใสขึ้นค่ะรวมถึงกลิ่นอับกลิ่นชื้นด้วยค่า พี เอช ที่ไม่ทำลายผิวเราด้วยนะคะมีวิตามิน บี สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ และเป็นสารสกัดจากเปลือกส้มนะคะไม่แสบไม่ร้อนและที่สำคัญค่ะค่อยๆผลัดผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะให้จักรแร้เราเนี่ยสวยเนียนให้จักรแร้เนียนกว่าหน้าก็ต้องใช้นี่เลยค่ะอินทิมี่นะคะสูตรของผู้หญิง พี เอช ห้าจุดห้า ลดรอยหมองคล้ำและด่างดำค่ะ